ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่อง บูลีนนะครับ algebra ถ้าแปลก็คือเป็นพีชคณิตนะครับ algebra นะครับ พีชคณิต บูลีนนะครับ ก็มาดูทีละคำนะครับ ถ้าพูดคำพูดถึงบูลีนนะ บูลีนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ true false ใช่ไหมครับ ก็ คร่าวๆก็คือ อ มันจะมีมีค่าสองแบบนะครับ มีสองค่านะครับนะ มีได้สองค่านะครับ เช่น true false นะครับนะ true นะหรือ false นะครับ หนึ่งนะฮะหรือศูนย์นี้เป็นต้นนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกเอาอะไรนะครับ นะ ทีนี้มาดูตรงนี้บ้างครับ algebra นะครับ algebra เนี่ยครับคือพีชคณิตถ้าแปลนะครับ ซึ่งบางทีแปลก็งงคืออะไรพีชคณิตใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงคณิตศาสตร์นะครับ เราบอกว่าเนี่ยมันมี คำว่าคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์นะฮะ เอ้ยไม่ตัวนี้เลขคณิตนะครับ เลขคณิต กับพีชคณิตนะฮะเลขคณิตนี่คือ arithmetic นะครับ อันนี้ครับก็คือ สมมติให้โจทย์ทางเลขคณิตมานะครับ ก็คือเป็นโจทย์พวกมีแต่ตัวเลขนะครับ เลขบวกกันคูณกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะ สามนะฮะเนี่ยสามหาร เจ็ดนี่เป็นต้นนะนี่โจทย์พวกเลขคณิตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพีชคณิตเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของ ตัวแปรนะครับโผล่เข้ามาด้วยนะครับ มีพวกเนี่ย สอง เอ็กซ์ นะฮะเท่ากับ เจ็ดนี้เป็นต้นนะครับ มีเรื่องของตัวแปรขึ้นมาเข้ามาใส่นะครับ นี่คือเรื่องของความแตกต่างนะระหว่าง พีชคณิตนะครับ algebra เนี่ยนะครับกับ เลขคณิตหรือว่า arithmetic นะครับ เพราะนะครับคร่าวๆคือในเรื่องของ boolean algebra เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวแปร โผล่เข้ามาแล้วนะครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรที่เป็นบูลีนด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวแปรที่มีค่าได้สองค่านะครับ นะมันก็ถ้าเขียนอย่างนี้เขียนไม่ได้ถูกไหมนะครับถ้าในแง่ของพีชคณิตนะนะครับเอาใหม่นะครับ ตัวแปรในนี้ถ้าจะมีสองค่าก็คือเช่นบอกว่าเนี่ยเราเขียนว่า x นะครับนะเราก็เอา x เนี่ยไป and กับ กับ y อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอย่างนี้โอเคครับนะ ก็คือเป็นตัวแปรที่เป็นบูลีนได้มี and กันได้ถูกไหมครับแล้วก็ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ย x ก็มีค่าได้สองค่าคือ true false y ก็มีค่าได้แค่สองค่าคือ true หรือ false เท่านั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพีชคณิตนะครับ ที่เป็นบูลีนนะครับ ครับงั้นต่อไปเดี๋ยวพูดถึงคำศัพท์นะครับ ที่เราจะพูดถึงกันว่าเออแต่ละคำเนี่ยหมายถึงอะไร เพราะว่า คือเราต้อง พูดถึงตัวนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวต่อไป ถ้าเกิดเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะก็เลยต้องใช้คำพวกนี้ก่อนว่าเนี่ยอธิบายแต่ละคำก่อนว่าอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้นะหมายถึงอย่างนี้นะจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับ ก็มาดูคำศัพท์นะครับ คำแรกนะครับตัวแปรนะครับพูดไปแล้วนะ variable นะครับ variable ตัวแปรในที่นี้ก็จะมีได้แค่ สอง นะเก็บค่าได้แค่สองค่านะคือค่า true กับ false เท่านั้นนะครับ นะ แล้วก็ literal นะครับ literal เนี่ยครับก็คือเป็นตัวแปรนะครับ variable นะครับ หรือ its complement นะฮะเป็นตัว complement ของมันนะครับ นะครับเช่นอย่างนี้ครับ variable เช่นตัว a นะครับ ถ้าเกิด a complement คือ a bar นั่นเองนะครับตรงตัวตรงข้ามของมันนะเรียกเรียกว่า literal นะครับ นะ ก็ยกตัวอย่างนะครับเช่นบอกว่า a b bar นะครับ or กับ a นะฮะ เท่านี้ b นะฮะ and c bar and กับ d นะครับ or กับ a bar d นะครับ or กับ ed นะครับ คือถ้าเขียนติดกันอย่างนี้คือการ and กันนะ ผมไม่เขียนจุดกันนะครับ อย่าง a b a b bar คือ a and กับ b bar นะครับ เครื่องหมายบวกคือ or นะครับ แล้วก็ b and กับ c bar and กับ d นะครับ อันนี้ก็ a bar and กับ d เป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ แปด literal นะครับ แปดตัวนะครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแปดตัว นะครับ ทีนี้ก็อย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ต่อไปนะครับ product term นะครับ ก็คือเป็น ก้อนที่จับมาแอนกันนะครับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ ถือว่ามีหนึ่งเทอมนะครับ อันนี้ก็อีกเทอมหนึ่งอันนี้อีกเทอมหนึ่งอันนี้อีกเทอมหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้เรียกว่าเป็น product term นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะมีสี่นะฮะมีทั้งหมดในตัวอย่างที่ให้มานะครับ ก็จะมีอยู่สี่นะฮะสี่ product term คำว่า product นี่ในแง่หนึ่งหมายถึงผลคูณก็ได้แต่ว่าในที่นี้คือการ and กันนะครับ ต่อไปนะครับ อีกคำหนึ่งครับ คำว่า standard นะครับ standard product term คือมันก็จะเหมือนกับเป็น product term นะแต่ว่ามันจะมีตัวแปรที่เรากล่าวถึงที่เราใช้เนี่ย ในระบบของเรานะครบทุกตัวเลย นะครับ เช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีตัวแปรอยู่ห้าตัวใช่ไหมครับนะครับ ถ้าเป็น standard product term เนี่ยนะครับต้องมีตัวแปรครบทั้งห้าตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะเขียนว่าอย่างนี้ครับ ตัวอย่างเช่นนะครับก็คือ A B C D E อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ตัวอย่างของ product term นะครับ หรือว่า A B bar นะฮะ C D E bar อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ product ของ standard product term นะครับก็คือตัวแปรครบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น product term ธรรมดาเนี่ยตัวแปรไม่ครบก็ได้สังเกตไหมฮะอันนี้ก็มีแค่สองตัวแปรนะสอง literal อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ บางทีอันนี้เรียกว่าเป็น min term นะนะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็น min term นะครับ ซึ่งมันก็มีตัวตรงข้ามนะครับมีเรื่องของ sum นะ sum term ก็คือจับมาคูณจับมาบวกกันนะแล้วก็ standard sum ก็คือเรียกว่า max term นะครับ ก็จับมาออกันนะครับ แล้วก็มีคำนึงครับคำคำว่า sum นะฮะ sum of product นะครับก็คืออันนี้ครับก็คือเป็นการนำ product term เนี่ยจับมา sum กันนะครับ ก็นี่นี่คือเทอมหนึ่งใช่ไหมฮะก็จับมา sum กับอีกเทอมหนึ่งนะครับ จับมา sum อีกเทอมหนึ่งแล้วก็ sum อีกเทอมหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็น sum of product นะครับก็มีชื่อย่อคือ เอส โอ พี นะครับ sum of product นะครับ แล้วก็มีคำว่า standard นะครับคือมันก็จะเหมือนคำเมื่อกี้ถูกไหมครับนะ ขยายให้หน้านิดนึงครับว่า standard นะ เขียนย่อกันนะ standard sum of product นะครับ ก็ บางทีก็เรียกว่าเป็น standard เอส โอ พี นะครับหรือมันก็เป็นอีกอย่างอีกชื่อนึงก็คือ canonical นะฮะ canonical Sum นะครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ ถ้าผมจับ standard sum นะครับ เอา standard นะฮะ standard product term นะครับ จับมา sum กันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น standard sum of product ละนะครับ คือเอา standard product term หรือเอา min term มาบวกกันนำ O กันนะครับ โอเคนะครับ เรามี product term นะครับ เราก็มี standard นะครับ product term นะครับ เรามี sum of product นะครับ เราก็มี standard sum of product นะครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์นะที่ต่อไปจะพูดถึงนะบ่อยๆนะครับนะในอนาคตนะครับ